สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายร่วมกับสถาบันพลาสติกดำเนินโครงการการพัฒนาและส่งเสริมอุตสาหกรรมชีวภาพ Bioeconomy Non-Food เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการแปรรูปอ้อยและน้ำตาลทราย และเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่อ้อยและน้ำตาลทรายไปสู่ผลิตภัณฑ์ชีวภาพ ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยทั้งสองหน่วยงานได้ร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ชีวภาพสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อสร้างรายได้จากธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง โดยนำอ้อยน้ำตาล ของเสียและผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตมาต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทั้งผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม pharmaceutical และผลิตภัณฑ์ไบโอเคมี รวมถึงการใช้เศษวัสดุใบอ้อยและยอดอ้อยเป็นวัสดุผสมในอิฐปูพื้นทางเดิน หรือนำไปเป็นเชื้อเพลิง เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน ซึ่งสอดรับนโยบายภาครัฐที่ต้องการผลักดันเศรษฐกิจชีวภาพ และส่งเสริมให้ไทยก้าวเป็นศูนย์กลาง bio hub ของภูมิภาคนี้ และตามที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้ปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายทั้งระบบ เพื่อเป็นการยกระดับการพัฒนาโครงสร้างอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย โดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน ซึ่งเน้นผลิตภัณฑ์เป้าหมาย ทั้งพลาสติกชีวภาพ เคมีชีวภาพ และชีวเภสัชภัณฑ์ ควบคู่การดำเนินงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผลักดันมาตรฐานแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้อย่างครบวงจร
ประเทศไทยเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการเกษตรนะครับแต่ละภาคการแข่งขันก็จะแตกต่างกันไปนี้ผลิตอิฐบล็อกซึ่งตัวอิฐบล็อกเนี่ยเขาบอกว่าน้ำหนักที่เราจะสาธิตวันนี้จะน้ำหนักลดไปประมาณ 30% ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยคอนกรีตคิวหนึ่งเนี่ยจะหนักประมาณ 2,400 กิโลเราก็จะหายไปประมาณ 30% ทำให้น้ำหนักเบาขึ้น